ครับ สวัสดีครับ ในงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2563 นะครับ ซึ่งจัดโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ในปีนี้นะฮะ ก็มีการจัดสัมมนานะครับ ในหัวข้อการลดการแพร่กระจายโรคติดเชื้อนะฮะ โดยใช้รังสีอัลตราไวโอเลต สาเหตุที่หัวข้อนี้นะครับ เป็นที่น่าสนใจก็เพราะว่าในช่วงปลายปีที่แล้วนะต่อเนื่องถึงต้นปีเนี่ยก็เกิดโรคระบาด ซึ่งตอนนี้เราก็เรียกมันเป็นการทั่วไปว่าเป็นโรคโควิด -19 นะครับ ทางสมาคม ASHRAE ก็คือเป็นสมาคมที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมปรับอากาศนะของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เลยจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจนะครับเพื่อจะต่อสู้หรือว่าช่วยป้องกันนะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ จัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อจัดทำแนวทางแล้วก็ guideline นะครับในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด ASHRAE Epidemic Task Force เนี่ยก็เลยให้ guideline ออกมาว่าอาจจะต้องมุ่งเน้นในการ ทำความสะอาดหรือว่าฆ่าเชื้อในอากาศนะด้วยนะครับ แล้วก็มีการให้ guideline แล้วก็มีการพูดถึงการใช้รังสีอัลตราไวโอเลตนะครับในการฆ่าเชื้อนะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ เป็นที่สนใจในวงกว้างครับ แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าการใช้เทคโนโลยี UVGI หรือการฆ่าเชื้อโดยใช้รังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยยังเรียกว่าขาดผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญทาง ASHRAE เองก็เลยจัดการอบรม แล้วก็จัดเอกสารเผยแพร่ออกมานะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับเพื่อให้ สมาชิกแล้วก็วิศวกรที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านนี้นะฮะในประเทศไทยเนี่ยได้มีความรู้นะครับ แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ออกแบบหรือว่า ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อได้อย่างได้ผลนะครับ ทางบริษัท Leap Power นะฮะก็เลยจัดสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเผยแพร่องค์ความรู้นะครับ เนื้อหาที่ผมจะนำมาพูดถึงนะครับ ในการสัมมนาคราวนี้ก็จะพูดถึงกลไกในการฆ่าเชื้อของรังสี UV เนี่ย มันทำงานได้อย่างไรนะครับ อะไรเป็นปัจจัยหลักนะครับ หรือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการฆ่าเชื้อ แล้วก็โดสนะฮะเราเรียกว่าเป็นโดสนะเหมือนกับการฆ่าเชื้อเนี่ยต้องรู้ว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการแนะนำนะฮะข้อมูลทางการวิจัยนะครับ ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะได้เกิดความเข้าใจว่าการใช้รังสี UV ในการฆ่าเชื้อเนี่ย มันมีตัวแปรอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้องนะเราจะได้นำไปใช้อย่างถูกวิธี สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับสมาชิกสมาคมวิชาชีพต่างๆนะสมาชิกวสท.แล้วก็วิศวกร หรือผู้สนใจทั่วไปนะครับไปร่วมงานนะครับ ซึ่งงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2563 เนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงวันที่ 11-13 พฤศจิกายนนะครับสำหรับหัวข้อสัมมนาที่ผม ได้รับเชิญไปบรรยายในคราวนี้ก็จะจัดในวันสุดท้ายคือวันที่ 13 ช่วงเช้านะครับ ติดตามนะจากเว็บไซต์หรือ Facebook ของวสท.แล้วก็เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมแห่งชาติได้นะครับ แล้วก็พบกันในวันที่ 13 นะครับ สวัสดีครับ